ทุกคนต้องดูให้ดีนะฮะ ถ้าวางกระเป๋าไว้กับพื้นฮะ เมื่อกี้วางเป้ไว้กับพื้นนะ มีเกาะข้างหลังมาตัวหนึ่งนะครับ ดีดออกไปแล้วนะ ต่อไปนี้เราก็จะอยู่กับความระแวงนะครับ ไม่รู้สึกสบายใจอะไรอีกต่อไปนะ มันทะลุถุงเท้าเข้ามาได้ แต่ผมเปลี่ยนถุงเท้าเลย ผมจะเอาถุงเท้าแบบถุงเท้ากันฝนอ่ะ มันมีถุงเท้ากันน้ำอยู่นะ เนี่ยครับทุกคน โอ้ย <laughs> ตัวยังใหญ่อ่ะ เฮ้ย แหม่เต็นท์ที่ไม่มี inner นี่มันดีนะฮะ เต็นท์ที่มี inner มันเห็นอย่างนี้เลยไง มันไต่มุ้งอ่ะ ไต่แบบ Mission Impossible <laughs> ตึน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  ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะฮะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เรายังอยู่กันที่ภูกระดึง ผมกับน้องปาล์มอ่ะลอง เดินขึ้นภูกระดึงตั้งแต่ 7 โมงเช้า ขึ้นถึงหลังแปประมาณเที่ยง แล้วก็เดินต่อทางราบในช่วงที่ 2 ผ่านสนเดียวดาย แลนด์มาร์คของภูกระดึงมายังศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง ถึงตอนประมาณบ่ายโมงนิดๆ และใน part 2นี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่บนภูกระดึงในช่วงปลายหน้าฝน รับรองว่าบันเทิงแน่นอนฮะ สวัสดีครับ กางเต็นท์ได้เลยปะครับ
ชำระค่าสถานที่กางเต็นท์มาหรือยังคะ
อ๋อ จากข้างล่างแล้วเรียบร้อย
ชำระแล้วก็หาที่กางค่ะเดินเข้าไปด้านในเลือกโซนนะคะ
อ๋อ
ยาวไปจนถึงหน้าร้านอาหารค่ะเลือกได้เลย
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ จ้างลูกหาบเราก็ต้องไป รับของนะครับ ของอยู่ไหนก่อน ของปาล์ม ของคุณปาล์ม เอ๊ะ หรือว่าเขายังไม่มา
นี่ครับไม่มีแต่ช่างนี่ครับ
ครับผม อ๋อ ขอบคุณครับ
ไปกินข้าวอาบน้ำก่อนก็ได้ครับ
มาประมาณบ่าย 3เนาะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงค่อยมาดูครับ
โอเคครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น ขออนุญาตชั่งครับ ลองชั่งดูก่อนว่าเราแบกมาเท่าไหร่นะฮะ อยากรู้ว่าเป้เราหนักเท่าไหร่
เออพี่ช่างเลย ลูกหาพิมพ์มาไม่ถึง
ใบนี้10 กิโล
ในนั้นมีทุกอย่างเลย
14 กิโล ขึ้นภูกระดึงนะครับ ถ้าจ้างลูกหาบของจะมาประมาณบ่าย 3เป็นต้นไป ถ้าเราเป็นคนเดินเร็ว เร็วกว่าลูกหาบ ก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงว่าอาจจะเอาบางอย่างติดตัวไว้ โฟมล้างหน้า ผ้าเช็ดหน้า มาถึงจะได้ไม่ต้องรอกระเป๋า ล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นได้เลย พาม
5 โล
5นะครับ 5ก็ไม่น้อยนะ
เออ
ก็มีกล้องมีอะไร
ขาตั้งกล้องก็หนักแล้ว
ไปครับ กระเป๋ายังไม่มา ก็เดี๋ยวรอเดินดู location ที่จะ กางเต็นท์ก่อน นะ สิ่งที่ยากมากๆอย่างหนึ่งคือเรื่องการหา location ในการกางเต็นท์โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีประสบการณ์อย่างพวกเราสองคนนะฮะ คือผมอะเคยมาแล้วแต่ไม่ได้มาตอนช่วงที่ทากมันชุม เป็นการมาในช่วงฤดูหนาวที่ไม่มีทากสักตัว ภูกระดึงไม่ได้มีทากตลอดเวลานะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมาไม่เจอเลย แต่ครั้งนี้เนื่องจากมันยังเป็นปลายหน้าฝนอยู่ ก็ทำให้เรารู้สึก ค่อนข้างที่จะระแวงเรื่องของทากนะ อ่านรีวิวมาเยอะว่าถ้าไปกางในที่ มืดๆชื้นๆใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยโดนแน่นอน ผมก็เลยอยากกางในสนามหญ้าที่มันโล่งๆร้อนๆ โดยหวังว่าทากจะไม่มารบกวน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงไหมนะครับ
ถ้าแถวนี้คือมีทากแน่นอนเหรอพี่
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันดูชื้นๆน่ะ แต่มันก็ใกล้ร้านค้าใกล้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำด้วยร้านค้าด้วย โซนนั้นเลยสบาย
แถวนี้ไหมพี่ เนาะ
ครับ เนี่ยครับ เดินเลยอาคารผ้าห่มมานะ ฝั่งเนี้ย ข้างหน้าจะเป็นร้านค้าแล้วก็มีห้องน้ำด้วย แล้วก็ลานเนี่ยก็น่าสนใจ นะฮะ น่าจะกลาง
เอาแถวใต้ต้นเลยไหม
อ่ะได้ครับใต้ข้างใต้ต้นไม่แนะนำ
เหยียบมาอีกหน่อยเนาะ
เหยียบมันหน่อยให้มันแบบพ้นๆหน่อยเผื่อกิ่งหักลงมา ถึงตายนะเฮ้ย สำหรับคนที่ไม่เคยมาภูกระดึงนะฮะลานกางเต็นท์เขาจะเป็นแบบนี้เลย เป็นสนามหญ้าโล่งๆกว้างๆ พื้นที่ประมาณ 42,572 เอเคอร์ หยอกๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่มันกว้างมากนะ ก็แบ่งเป็นโซนเต็นท์เอามาเองกับโซนเต็นท์เช่า โซนเต็นท์เช่าก็จะเหมือนหมู่บ้าน เป็นเต็นท์แบบเดียวกันสีเดียวกันเหมือนกันกางติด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 กันนะฮะ ระวังเข้าเต็นท์ผิด ดูบ้านเลขที่ดีๆ เขาจะมีเลขหน้าเต็นท์ให้ อ่ะ กลับมาที่เรื่องของเราดีกว่า ตอนนี้หาจุดลงสมอบก ก็ดูมาหลายที่นะ สรุปแล้วได้ตรงนี้ฮะ location นี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำ อยู่ทางนู้น ร้านขายของร้านข้าวอยู่ทางนี้ แล้วก็มีทางเดินตัด ไปฝั่งนู้นก็ร้านข้าวเหมือนกัน ที่เลือกตรงนี้เพราะว่า มันโล่ง คิดว่าทากน่าจะน้อยหน่อย แล้วก็ วิวต้นสนสวยดี เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะสวยมาก ถ่ายแบบอย่างเงี้ย ถ่ายไปอย่างเงี้ย เห็นต้นสนเอาตะเกียงมาแบบ อยู่ในเต็นท์นะ น่าจะสวยเต็นท์สีเหลืองๆส้มๆ white balance น่าจะโอเค เนื่องจากลูกหาบยังไม่มา เต็นท์ของน้องปาล์มเขายังไม่มา พอตกลง location กันเรียบร้อยแล้ว ก็เลยให้ปาล์มเขาไปกินข้าวก่อน ส่วนผมก็กางเต็นท์ตั้งรกรากสร้างอาณานิคมไป กางเต็นท์อยู่สักพักพี่ดำก็มาครับ พี่ดำเป็นมนุษย์ที่โหดมาก โอ้โห 9:48มาถึงตอนนี้เหรอเนี่ย โอ้โห นี่ขึ้น7 โมงครับ เพิ่งมาถึงเหมือนกัน <laughs> ผมกับพี่ดำรู้จักกันที่ภูสอยดาวนะฮะก็แก๊งเดียวกับเจ้าเหมียวนั่นแหละ จริงๆคือไปคนเดียวกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไปรู้จักกันที่นั่น พี่ดำเดินขึ้นภูกระดึงตอน 9:48 ขออนุญาตปัดเศษเป็น 10 โมงแล้วก็เดินมาถึงข้างบนตอน บ่ายโมง50 ขออนุญาตปัดเศษเป็นบ่าย 2ก็ 10 โมงถึงบ่าย 2 4 ชั่วโมงฮะ แบกเป้เองหนักเท่าผม14 กิโล ผมอยากทำได้ประมาณนี้นะผมคิดว่าไปเที่ยวไหนก็น่าจะแบบรู้สึกว่าเดินชิลๆสบายๆแล้วแหละ ทุกคนครับ ทุกคนต้องดูให้ดีนะฮะถ้าวางกระเป๋าไว้กับพื้นฮะเมื่อกี้วางเป้ไว้กับพื้นนะมีเกาะข้างหลังมาตัวหนึ่งนะครับดีดออกไปแล้วนะ ถ้าไม่ดูก่อนพรุ่งนี้เช้าจะเจอทากอ้วนๆอยู่ในเต็นท์ โอเคผมก็กางประมาณนี้แหละ สูตรเดิมนะใช้ไม้เท้าเดินป่าค้ำหน้าเต็นท์ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดไว้ก่อน คงไม่ได้อยู่ในเต็นท์กัน สักเท่าไหร่เอาไว้นอนเฉยๆขออนุญาตนะพี่นี่ครับคนที่บอกว่าไม่เอากาวชีตมาเพราะว่ามันหนักแต่เอาคอตมาเอาเตียงสนามมาเว้ยโอ้ยครั้งแรกไหมพี่
เนี่ยไปนอนรีสอร์ทมาแล้ว
อ๋อไปนอนรีสอร์ทมาแล้วไม่ปวดหลัง
ใช่ ไม่ปวด
โอเคพี่เขาใช้ได้ผมอ่ะมีแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> ยังอยู่ที่บ้านเลยกางไปครั้งหนึ่งนะฮะหนึ่งครั้งถ้วน
หนัก
กางเต็นท์เสร็จผมก็เดินไปหาน้องปาล์มครับกะว่าจะไปปรึกษาสักหน่อยว่าวันนี้จะเอายังไงดีเย็นนี้อยากจะไป เดินดูพระอาทิตย์ตกไหมแต่ปรากฏว่าน้องปาล์มกำลังไลฟ์อยู่
สนุกมากค่ะคือมันเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่คือตอนอย่างไปผาสามเหลี่ยมเราไปคนเดียวไงมันไม่รู้จะไปคุยไปเล่นไปแซวไปแบบดูสภาพเพื่อนยังไงไงแต่ว่าทริปเนี้ย เก็บหมดนะพอพี่ขุนเริ่มแบบไม่ไหวไม่ไหว
ใครไม่ไหวครับ
คือใครอยากดูพี่ขุนสภาพดีๆเนาะพี่ขุน ก็จะลงของตัวเองในสภาพแบบเอ้ย
มันเป็นการแสดง
<laughs> การแสดงพี่คือที่บอกว่าไหวการแสดงพี่ขุนคือเฮ้ยโอเคไม่เหนื่อยอันนั้นนะการแสดง
อย่าไปบอกดิ
ของจริงคือแบบ
อันนี้ไลฟ์ไม่ใช่เหรอ มันตัดออกไม่ได้ดิ
อะไรสดไม่ตัดไม่ตัด คือตอนที่บอกพี่ขุนพักไหมพักครับอย่างเงี้ยคือไม่คิดเลยนะ
กลัวปาล์มเหนื่อยไงอะไรอย่างงี้
บอกแล้วพี่ว่าเนี่ยเหมือนเดินบนลู่วิ่งไอ้ลู่วิ่งในยิม เฉยๆคือขิงละขิงขาดตะไคร้มันได้มาหมดละช่องพี่ขุนชื่อไปไหนมาบ้างก็นั่นน่ะสิแล้วทำไมต้องมาถามเราก็ไปถามเขาเองว่าเขาไปไหนมาบ้าง
โคตรขิงเลย
เราไม่อยากรู้
ตลอดอ่ะ เป็นอย่างนี้ตลอด
เหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะ
ราคาอาหารและเครื่องดื่มบนภูกระดึง แน่นอนว่าเป็นเขตการค้าพิเศษ ทุกอย่างต้องแบกขึ้นมานะครับ น้ำอัดลมขวด 1.26 ลิตร ขวดนี้ราคา 100 บาท และน้ำแข็งเปล่าแก้วนี้ 10 บาท น้ำเปล่าขวด 1.5 ลิตร ขวดละ 50 บาท แต่ผมได้ยินมาว่าบนภูกระดึงมีตู้กดน้ำกรองอยู่ ถ้ามีอยู่มันก็น่าจะอยู่แถวแถวศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ผมก็เลยลองกลับไปเปิดคลิปตัวเองดู เจอจริงๆ มันมีอยู่นะครับ น่าจะลิตรละ 20 บาท คิดว่านะ ใครอยากจะใช้บริการก็จัดไปครับ แวะกินแวะเติมพลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีเป๊ปซี่เหลือมา เดี๋ยวเก็บไว้กินมื้อต่อไป เดี๋ยวไปเดินหา ฝั่งนู้นดีกว่า ดูร้านนวด ผมคงไม่ได้ไปนวดนะ แต่ว่าดูว่า ปาล์มเขาเป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็น่าจะไปนวดอยู่ มีคำแนะนำมาว่า อย่าไปเดินตรงหญ้า โดยเฉพาะตอนกลางคืน ผมว่าจะเอาไอ้สเปรย์น้ำส้มสายชูฉีดแถวแถวซิป น่าจะโอเค เพราะว่ามันมีกลิ่น ดูก่อน บอกมีหน้าเขาเลยกางกันบนศาลาเต็มเลย น่าจะปลอดภัยจากทากนะ อยู่กันบนศาลาอย่างนี้ จากที่คุยกับน้องปาล์มนะครับ สรุปว่าเย็นนี้เราจะไม่ไปดูพระอาทิตย์ตกละ ก็เก็บแรงไว้พรุ่งนี้ทีเดียวเลย วันนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัย ซึ่งตอนนี้น้องปาล์มก็ไปอยู่ร้านนวด ข้างบนนี้มีหลากหลายมากฮะ มีทุกอย่างที่เราต้องการ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก รวมไปถึงร้านนวด แต่หลักๆเลยก็คงจะเป็นร้านอาหาร มีหมูกระทะ สุกี้ ไข่กระทะ โจ๊ก น้ำเต้าหู้ ส้มตำ อาหารอิสลาม มีหลากหลายมาก ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ไข่กระทะนี่น่าจะพรุ่งนี้เช้านะ แล้วก็ น่าจะมี อะไรนะ น้ำเต้าหู้ด้วยนะครับ น้ำเต้าหู้กับ ปลาท่องโกพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า อันนี้ร้านนวด ครึ่งชั่วโมง200เป็นยังไงบ้าง สบายไหม
สบายมากพรุ่งนี้มีเวลาอีกสักชั่วโมง
อ๋อ นวดแผนไทยครึ่งชั่วโมง200เขาติดป้ายเอาไว้นะครับ พอนวดเสร็จก็ดูเหมือนว่าลูกหาบจะมาพอดีนะครับ น้องปาล์มก็เลยไปเอากระเป๋าสัมภาระ แต่ทีนี้มันมีประเด็นอยู่นิดหน่อย คำว่ามันไม่มีคือมัน
มันไม่ได้มากับในชุด
ตั้งใจให้ใช้ไม้เท้าเดินป่าหรือเปล่าฮะ
เออนั่นน่ะดิเนี่ยคนอะไรลืมเสาเต็นท์วะ
รู้จักอยู่คนหนึ่งที่ลืมเสาเต็นท์รู้จักมี <laughs> มันเป็นเดี๋ยวนะไอ้ทรง bushcraft ที่ว่านี่มันคือ
ทรงสามเหลี่ยมแล้วก็มีใช่แล้วก็ทำออกมาเป็น
สามเหลี่ยม
tarp ได้แล้วก็เก็บได้
นึกออกละ
แต่ tarp ก็ลืมไปได้เลยวันนี้เอาเสาหลักให้ได้ก่อน
โอเค มาถึงตรงนี้ก็แก้ปัญหาไปทีละอย่างนะครับ ก่อนอื่นก็มารับสัมภาระที่อาคารรับส่งสัมภาระ กระเป๋าน้องปาล์มหนัก 8 กิโล 8 3 24 ชำระเงิน 240 บาท หลังจากนั้นก็หิ้วกระเป๋ากลับ ระหว่างทางที่เดินกลับเราก็มองหาไม้ไปทำเสาเต็นท์ด้วย จะให้ดีก็ควรจะมีสัก 4 อัน เสาเต็นท์2 เสา tarp 2 นะครับ มาช่วยลุ้นกันว่า ผู้ที่ไม่ได้เอาเสาเต็นท์มานั้นจะสามารถกางเต็นท์ได้หรือเปล่านะฮะ สมอบกสี่มุมก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนกาง ground sheet ธรรมดาเนาะแต่แค่มันมีตัวหลังคาให้
เออ ยึดไปก่อน
ให้ช่วยอะไรไหม เอานี้ไหม
มันขอยืมหน่อยพี่ขุนแล้วพี่ขุนใช้อะไรอ่ะไม้ธรรมดาเหรอโอ้
ครับผม ก็ อาจจะเปิดไปเลยก็ได้
ปรับยังไงนี่
อ๋อมัน
มันหลุดออกได้เหรอ
หลุดออกได้ใช่ มันจะมีเส้นอยู่ให้ดูเส้น หมุนให้เส้นมันตรงกับรูครับ แล้วก็ดึง
อ๋อ
มาเรื่อยๆ
โอเค
เอาด้านปลายแหลมๆอ่ะ
ขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่ แล้วก็เสียบห่วง
พอดีเลยอ่ะ
ใช่ไหม สรุปว่าถึงแม้จะไม่มีเสา แต่ก็ใช้เวลาไม่นานในการกางเต็นท์หลังนี้นะฮะ trekking pole 1อันของผม แล้วก็ไม้แถวๆนั้นอีกสัก 2-3 อัน เราก็กางเต็นท์ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อย แต่เห็นอะไรไหมฮะ ใช่แล้วฮะ สิ่งที่ทุกคนคิด มันมาแล้ว ตัวอย่างใหญ่ บอกเลยว่ากรี๊ด <laughs> โอ้แล้วแบบโอ้โหแล้วดูมันชู เนี่ยครับทุกคน โอ้ย <laughs> ตัวอย่างใหญ่อะ ไอ้ยา ไอ้ยา เดี๋ยวเรามาดู ว่าแอลกอฮอล์จะได้ผลหรือเปล่าดีกว่านะ เฮ้ยโหดอยู่นะ อุ้ยหลุดอุ้ยหล่นเลย เอ้ยหล่นเลย
แสดงว่าแอลกอฮอล์มันกลัวกว่า
ใช่ใช่ใช่ น่าจะดีกว่าน้ำส้มสายชูครับ ดีกว่าน้ำส้มสายชูนะ โอเค หล่นไปแล้ว ถ่ายเท้าไม่ดีเลยว่ะ
ซื้อมาขวดหนึ่ง
อ๋อ ขอฉีดหน้านี้หน่อยนะพี่
เฮ้ยหลุดเลยเห็นเปล่า เลือดออกด้วยไม่หยุด ถ้าคุณโดนทากกัด เป็นไปได้อย่าพยายามดึงออก เพราะมันจะทำให้เขี้ยวเขาเนี่ยหักติดอยู่ที่แผล แล้วมันจะเกิดการอักเสบได้ง่าย ทางที่ดีควรทำให้เขาปล่อยเอง ผมอ่านเจอมาหลายสูตรหลายวิธีนะครับ ยาเส้น เกลือ น้ำส้มสายชู โลชั่น ยาฉีดกันยุง ยาหม่อง น้ำมันมวย พวกนี้คือที่อ่านมา แต่วันนี้ได้ลองกับตัวเอง ผมเอาน้ำส้มสายชูใส่ขวดสเปรย์มา แล้วก็เอาแอลกอฮอล์มา ลองดูแล้วน้ำส้มสายชูไม่ค่อย work กลิ่นแรงอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยได้ผล ที่ได้ผลคือสเปรย์แอลกอฮอล์ เห็นเห็นเลย โดนไปทีเดียวขดเป็นก้อนเลยนะฮะ น้ำมันมวยก็ได้ผลนะ ต่อไปนี้เราก็จะอยู่กับความระแวงนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะ ไม่รู้สึกสบายใจอะไรอีกต่อไปนะ มันทะลุถุงเท้าเข้ามาได้แต่ผมเปลี่ยนถุงเท้าเลย ผมจะเอาถุงเท้าแบบถุงเท้ากันฝนอ่ะ มันมีถุงเท้ากันน้ำอยู่นะ แล้วก็มีถุงกันทากด้วยนะ ใส่ให้หมด <laughs> ครับ
ใช้ทุกอย่าง
ที่เต็นท์ไม่มีแล้วนะ
คิดว่าไม่มีแล้วพี่ คิดว่านะ คือไม่เห็นอ่ะ ตอบว่าไม่เห็นแล้วกัน
อยู่ในเต็นท์หมดแล้ว
อยู่ในเต็นท์ <laughs> อยู่ในเต็นท์หมดแล้วนี่คืออะไรวะ
พี่สบายใจได้ มันไม่ได้มันหายไปหมดแล้วมันหาย
เช้ามาอ้วนอ้วนทุกตัว
รอบเต็นท์ไม่มี โดนทากกัดเจ็บไหม ไม่เจ็บครับ ไม่รู้สึกอะไรเลย จังหวะที่มันกัดเรามันจะปล่อยฮิสตามีน เพื่อทำให้หลอดเลือดเราขยายตัว แล้วก็ฮีรูดีน เพื่อทำให้เลือดเราไม่แข็งตัวนะครับ เขาจะได้ดูดเลือดเราได้เต็มที่ พออิ่มแล้วเขาก็จะปล่อยเรา แล้วก็หลุดไปเอง
เลือดไม่หยุดเลย
พี่ดำมาว่ะ ถุงกันทากมาแล้วหนึ่ง ดงทาก ได้พี่ถือว่าบริจาคเลือด นานๆทำที
ประมาณสัก10 ตัวนี่ไม่โหเลือดโซกเลย
ประเด็นคือแบบ คือตอนมันออกไปแล้วอ่ะ เลือดมันไม่หยุด
เขาบอกไม่ต้องห้ามดึง
ครับ
ให้ฉีดแล้วให้มันหลุดเอง อันนี้นี่ดึงมา
ไม่ได้ดึงครับฉีด เราจะไปอาบน้ำกันครับทุกคน แต่ว่า <laughs> ก่อนจะไปนั้น ถุงกันทากซะก่อน หลอนแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย หลอนแล้ว นะ พร้อม ลุยครับลุย ฮึบ ไปผจญภัยในดงทากกันเถอะ ปิดเต็นท์ดีๆเลย กลัว ถุงกันทากแบบที่พี่ดำซื้อมาคู่ละ60 บาทนะครับ แต่พี่ดำบอกว่ามันใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใส่เดินไม่กี่ก้าวมันก็ไหลลงไปอยู่ข้างล่าง ต้องเดินไปดึงไป พี่ดำก็เลยไปซื้ออีกแบบหนึ่งมา 60 บาทเท่ากัน แต่ว่าเป็นแบบคล้ายๆถุงเท้า เดี๋ยวน่าจะได้เห็นนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านนอกมี อ่างล้างหน้า แล้วก็ด้านในจะมี ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำหน้าตาเป็นแบบนี้ เขามีราวแขวนผ้าให้ มีที่วางสบู่ แล้วก็ ห้องสุขาจะมี2แบบ มีแบบนั่งยองกับ แบบโถส้วม เรียกโถส้วมแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตอาบน้ำก่อน เราต้อง เช็คทุกย่างก้าวครับ ไม่ได้แล้ว
ฝน
ครับ
อยากให้เห็น ถุงน่องกันทาก
ถุงน่องกันทาก
และนี่คือภูกระดึงสไตล์
ถุงน่องกันทากภูกระดึงสไตล์เป็นยังไงวะ ดูดิ เฮ้ย เอาจริงดิ
ของพี่ดำเป็นพลาสติกปะ
ไหนอะ
เป็นพลาสติกปะของพี่พลาสติกไหม
เป็น ไม่รู้เป็น ripstop
เออ
อันนู้นน่ะ
แล้วไปซื้อตรงไหนอะ
เนี่ย ร้านคุณยายร้านที่สองที่สามพี่มันเป็นผ้าลื่นๆอ่ะ
อ๋อ
นี่น่าจะดีกว่า
เออ
อันนี้ไม่ดีเดี๋ยวมันรูดลง
เป็นคล้ายๆถุงเท้าถุงน่อง
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆถุงน่องเลยพี่
แล้วมันจะมีแบบ มันจะกัดลอดรูได้ไหม
ไม่ได้
แน่ใจเหรอ
ไม่รู้ต้องลองพิสูจน์ว่ะ
มันแบบว่าเอานิ้วถ่างๆแล้วมีรูไหมมันบางไหมอ่ะ
ไม่มี ไม่มีอารมณ์เหมือนผ้าบัฟเลย
เฮ้ย
พี่ดำสักอันไหม
ได้เหรอวะ
อาจจะดีแบบสีแดงพี่นะ
เฮ้ย
เพิ่งเห็นเหมือนกันก็ยังถามว่าใช่เหรอคะคุณยาย มันกันทากได้จริงเหรอคะอันนี้เลยลูก
โอเค ตอนเนี้ยหลอนไปหมดแล้วอ่ะคือแบบเข้าเต็นท์
ไปแล้วเหรอพี่ดำ
ถอยใหม่
โอ้ย
พี่ตรงไปนะแล้วก็ ร้านที่สองที่สามอ่ะมีคุณยายอยู่ บอกว่าที่น้องมาซื้อถุงเมื่อกี้ถุง เอาสิมามึงมามึงมามึงมา
โอ้ย
อีทากมึงมาเลย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเอ้ยขอให้รอดขอให้รอด
เออ
ลุ้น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 
กินข้าวกันกี่โมงดีพี่
กี่โมงดีครับไปเลยไหม
ตอนนี้ห้ามกำลังจะ6 โมงสัก6:10แล้วกันเนาะรอพี่ดำมาก่อน
อ๋อรอพี่ดำมาโอเคครับ เริ่มป้ายยาถุงกันทากกันเองแล้วนะใครสนใจซื้อได้ที่ภูกระดึงนะครับร้านคุณยายร้านที่2ที่3นี่แหละฝั่งเดียวกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดินเดินถามถามเอาน่าจะเจอคู่ละ60 บาท โอเคช่วง twilight นะฮะก็ ฟ้าสวยดีเมฆสวยดีทุกอย่างสวยดีแล้วเราก็กำลังจะไปกินข้าวด้วยทุกคนที่พร้อม ต่อสู้กับทาก 6 โมงบริเวณลานกางเต็นท์ช่วง twilight ฟ้าสวยมากผมก็เลยอยากเอา footage นี้มาให้ดูนะครับฟ้าสีน้ำเงินเข้มแล้วก็มีแสงไฟจากร้านอาหาร บรรยากาศดีในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังจะกินข้าวเย็น ภูกระดึงเขาห้ามเอาเตาแก๊สเตาไฟขึ้นมานะครับคือมันเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาก็เลยห้ามหมดเลยเตาแอลกอฮอล์ตะเกียงเทียนไขอะไรก็ตามที่มันจุดไฟได้อะนักท่องเที่ยวเอาขึ้นมาแล้วมันควบคุมยากเขาก็เลยห้ามเราก็เลยไม่สามารถประกอบอาหารบนนี้ได้ไปโดยปริยายนะฮะก็ดีครับซื้อกินก็ง่ายไปอีกแบบนึงไม่ต้องเก็บล้างไม่เหนื่อยดี
ไม่ไหวใครไม่พอก็สั่งเอาเอง
หมูกระทะ ชุด500นะครับเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะราคาภูกระดึงถือว่าโอเคนะ
อืม โอ้ยม่อนแจ่มยัง400กว่าบาท300 400แบบ ไม่อิ่ม
หมูกระทะบนภูกระดึงจริงๆถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะฟินสุดยอดมากเลยนะครับแต่ว่าที่ผมไปเนี่ยมันเป็นช่วงปลายหน้าฝนอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ20องศาอยู่ในร้านข้าวไม่โดนลมก็ไม่หนาวเท่าไหร่แต่ถ้าไปดูพระอาทิตย์ตกก็หนาวอยู่นะกลับมาที่เรื่องหมูกระทะไม่รู้น้องปาล์มไปคุยยังไงร้านนี้เขาใจดีแถมข้าวผัดแหนมให้ด้วย หมูกระทะเซตนี้ราคา500บาทกับข้าวผัดแหนมอีก1จาน ปริมาณก็กำลังดีสำหรับคน3คนที่กินไม่เยอะยกตัวอย่างเช่นพวกเราถ้าคนกินจุหน่อยก็อาจจะกินได้แค่2คนก็อาจจะต้องสั่งอย่างอื่นเพิ่ม
เขย่าเขย่า
เฮ้ยจะเขย่าทำไมล่ะ
ไม่เขย่าแล้วมันจะเป็น Slurpee ไงพี่
อ๋อ ดูดีๆนะ
มันเป็นอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นแล้วใช่ไหมเป็นแล้วใช่ไหมถึงก้น
พี่มันมาแล้ว
เอา
มันจะระเบิดไหมอ่ะ
ไม่ระเบิดโห
เฮ้ย
ขวดทนแรงดันมากเลยนะ
อ่ะ
ไม่ได้กินละไม่ได้กินละ
ได้กินแล้ววันเนี้ย <laughs> พูดพร้อมกันเลย ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
ไม่ได้กินละ
เอออ่ะเห็นไหม
ไม่ได้กิน
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆก็พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็คือร้านค้าบนนี้เขาใจดีเขายินดีให้เราเอา power bank มาเสียบชาร์จได้เพราะว่าเขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์กันหมดนะครับ ก็พกอะแดปเตอร์มาด้วยมาขอเขาชาร์จได้ฮะ ช่วง twilight ตามป่าตามเขาเวลาตะวันลับขอบฟ้าไปอากาศมันก็จะเย็นลงอย่างรวดเร็วนะฮะ อยู่ลานกางเต็นท์ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไปดูพระอาทิตย์ตกอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวไปด้วย ก่อนจะเอารองเท้าเข้าเต็นท์ เราก็ต้องดู ถามว่าเอารองเท้าวางไว้นอกเต็นท์ได้ไหม
มาแล้ว
อย่าเลย
เหนื่อยแล้วว่ะเอ้ยมันไม่ออกอ่ะ
มันไม่ออกด้วยเอาไอ้นี่ไหม แอลกอฮอล์
เอาค่ะ
เอานะโอเค
พี่ดำหล่อแล้วนะคะตอนนี้
เป็นลูกเกิดได้ได้
ขออนุญาตโยนนะ
ทุกคนหล่อแล้วตอนนี้พี่ขุนโยนมาเลย
ขออนุญาตโยน ผม
เออ
นะ
ใจแล้ว
เรารับส่งกันอย่างนี้ครับ
นี่เป็นแอลกอฮอล์ธรรมดาเลยพี่
ใช่ครับแอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละครับ ถ้าโดนกัดก็ฉีดล้างไปเลยครับ
โอ้ยออกไปเลยอ่ะ
โดนฟิตเดียวเรียบร้อยครับ <laughs> แอลกอฮอล์ใช้ได้
เหมือนจะ ยุบไปเลยอ่ะ
สู่ขิตไปเลยฮะ
สุขีดไปเลยพี่อ่ะโอเคค่ะโยนคืนพี่ขุนพี่ขุน
โอเค ครับผม ขอบคุณครับ ปกติหลังกินข้าวเสร็จเราก็จะมานั่งคุยกันมีอะไรก็แลกเปลี่ยนสนทนากัน แต่ สถานการณ์ภูกระดึงมันไม่เหมือนที่อื่นครับ นั่งคุยหน้าเต็นท์ไม่ไหวจริงๆนะสยองและผมก็ไม่ได้ถ่ายดาวด้วยครับลองคิดถึงสภาพตอนเอาขาตั้งกล้องไปตั้งมืดๆที่สนามหญ้า แล้วก็นั่งยองๆข้างๆกล้องเพื่อที่จะถ่ายดาว ทากไต่เข้ากางเกงแน่ๆสยองแค่คิดก็สยองแล้วงั้นวันนี้ก็คงจะแค่นี้ครับ แยกย้ายกันพักผ่อนในเต็นท์ของใครของมันเลยแต่จะว่าไปจะได้พักผ่อนจริงๆหรือเปล่านะ แหม่ ไอ้เต็นท์ที่มันเป็นอะไรนะ
inner
เต็นท์ที่ไม่มี inner นี่มันดีนะฮะเต็นท์ที่มี inner มันเห็นอย่างนี้เลยไง แม่งไต่มุ้งอะ ไต่แบบ Mission Impossible <laughs> ตึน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  มันมาแล้วอะ คืนนี้จะนอนยังไงให้ไม่ระแวงก่อน <laughs> มันเข้าไม่ได้ล่ะครับ จริงหรือเปล่าครับ มันพยายามจะหาทางเข้ามาหาข้าพเจ้าแล้วเนี่ย ข้าพเจ้าทำไงดีวะเนี่ย <laughs> นอนไปสยองไปเว้ยไปไหนแล้วอ่ะ ฮัลโหลไปไหนมาบ้าง เดี๋ยวสรุปให้ฟังพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะว่า คืนนี้รอดไม่รอดนะ <laughs> โอเค อันที่จริงผมกะจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้จบในคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับแต่ปรากฏว่า ผมตัดไปแล้วคลิปมันยาวเกินชั่วโมงผมเลยจำเป็นต้องแบ่งฟุตเทจที่เหลือออกเป็น2คลิปก็คือคลิปนี้กับคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวการเดินเที่ยวบนภูกระดึงตั้งแต่ชมพระอาทิตย์ขึ้นยันชมพระอาทิตย์ตกแล้วก็ยาวไปจนถึงเดินลงอีกวันเลย ช่วงนี้ยอดวิวดีมากๆเลยนะขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับแล้วก็ขออภัยที่ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะฮะพยายามเร่งตัดคลิปให้เร็วที่สุด จะได้ดูกันเร็วๆนะโอเคเดี๋ยวไปตัดคลิปต่อแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ